สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ นี่เป็นของน้องจากพิษณุโลกค่ะ แบบแรกจะมีเป็นปากกาชานมไข่มุกนะคะ ทั้งหมดสี่ด้ามนะคะสี่สีเนาะแล้วก็มีเป็นกบหลัดดินสอคิตตี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นยางลบมิฟฟี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะเป็นแบบปากกานะคะ มีหลายแบบเลยอย่างแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นปากกานะคะ เป็นปากกาไดโนเสาร์นะนี่นะคะ ทั้งหมดสามแท่ง แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นปากกาลูกพีชนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นปากกาชานมไข่มุกนะคะ ทั้งหมดสี่ด้ามนะคะสี่สี แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบปากกาขนมนะคะ นี่นะคะทั้งหมดสี่แท่งสี่แบบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นสมุดนะคะลีลาคุมะนะหนึ่งแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบไม้บรรทัดนะคะกุเดทามะ อันนี้นะคะจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ มีเป็นสมุดโน้ตลีลาคุมะเล่มเล็กแล้วก็สมุดโน้ต Hello Kitty นะคะ อันนี้จะเป็นยางลบนะ แล้วก็มีเป็นดินสอกดแกนนะคะ ลายแกะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระนองนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กยูนิคอร์นคนไอติมนะคะหนึ่งโลนะคะโทริหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นเค้กปอนกุหลาบนะคะ อย่างต่อมานะคะเป็นโดราเอมอนนะคะนี่นะทั้งหมดสองชิ้นสองแบบค่ะ พีชจัมโบ้หนึ่งกล้วยจัมโบ้นะคะ แมวสีเทาค่ะ แล้วก็จะเป็นกระต่ายสมมงกุฎนะคะ อันนี้เป็นฮาเกากับกระต่ายมินิด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแกะอัลปาก้านะคะไซส์ใหญ่นะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นเค้กยูนิคอร์นโคนไอติมนะคะสองชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นพีชขาวจัมโบ้นะคะสองจัมโบ้ bun นะคะ เป็นจัมโบ้ bun นะอีโมจินะสองชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะสองชิ้น โลซานิโอนะคะสองแล้วก็นี้จะมีเป็นซาลาเปามินิอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็แบบแรกนะคะจะมีเป็นแบบสมุดโน้ตนะคะนี่นะ เป็นสมุดโน้ตไดอารี่นะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกล่องดินสอนะคะหนึ่งกระเป๋าดินสอนะคะ ลายปอมปอมปุรินนะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นไม้บรรทัดนะคะ ก็จะเป็นสองลายนี้เลย สมุดโน้ตนะคะสองลายเหมือนกัน แล้วก็เป็นเซตปากกาไฮไลท์นะคะหนึ่งอันนี้เป็นยางลบนะคะ แล้วก็จะเป็นยางลบมิฟฟี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเข็มฉีดยานะคะ เป็นปากกาเข็มฉีดยานะคะ ทั้งหมดห้าแท่งนะ แล้วก็นี้มีเป็นปากกากาแล็กซี่มายูนิคอร์นนะคะ มีเป็นแบบดินสอกดแกนแล้วก็ปากกาชานมไข่มุกนะ อันนี้เป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ แล้วก็มีดินสอกดแกนอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ ก็จะมีเป็นของไซส์จัมโบ้แบบแรกนะคะ จะเป็นจัมโบ้ bun อีโมจินะคะ นี่นะทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นพีชจัมโบ้นะสองชิ้น โดนัท Hello Kitty นะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นเต่านะคะ เต่าจัมโบ้สองชิ้น กล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งโรซานิโอหนึ่งชิ้นค่ะ ปังปอนนะคะกูเดทามะนะ ทั้งหมด สาม ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบมาร์ชเมลโล่นะคะซาลาเปา กระต่ายมินินะคะ แล้วก็จะเป็น choc ball มินิด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลานะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นแฟ้มนะคะ แฟ้มริลัคคุมะนะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะเป็นสมุดโน้ตแบบไดอารี่นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะลายเมโลดี้นะ แล้วก็เป็นสมุดไซส์เล็กนะคะ Hello Kitty ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะซูมิโกะนะหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ My Melody นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตปากกาไฮไลท์นะคะหนึ่งเซตที่เหลือก็จะเป็นพวกปากกากับดินสอนะคะ มีเป็นดินสอกดแกนลายดาวนะคะสองแท่ง อันนี้เป็นปากกากาแล็กซี่ไม้ยูนิคอร์นแล้วก็มีเป็นปากกาชานมไข่มุกด้วยนะคะ อันนี้น้องยังไม่ได้อยู่ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็จะมีเป็นแบบแรกเป็นสมุดโน้ตไดอารี่นะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะชินามอนไซส์ใหญ่นะ สมุดโน้ตนะคะลายตารางหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นแฟ้มลีลาคุมะนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุดโน้ตเหมือนกันนะคะ กระเป๋าดินสอนะลายปอมปอมปุรินค่ะ แล้วก็เป็นไม้บรรทัดนะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นดินสอกดแกนกับปากกานะคะ ก็อันนี้มัดรวมกันไว้นะคะ อย่างต่อมาก็มีเป็นกบลายดินสอลายกูเดทามะด้วย ยางลบนะคะมิฟฟี่หนึ่งแล้วก็จะเป็นสกุชี่นะคะ จะมีเป็นโดเรมอน กล้วยจัมโบ้นะคะ จัมโบ้บันขาว แล้วก็สุดท้ายเป็นบอลแมวสีฟ้าค่ะ ก็ขอบคุณน้องทางเก้าคนมากๆเลยนะคะ